สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะฝ้ายอยู่ตลาดเช้าที่วัดสุทธาวาสนะคะ อยู่พัทยาค่ะ วันนี้จะพามาดูร้านอร่อยอีกร้านนึงนะคะ คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ร้านไก่ทอดห้าบาทนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้ากำลังรอคิวร้านไก่ทอดห้าบาทอยู่ค่ะ คนเยอะมากๆ ร้านนี้นะคะ เดี๋ยวมาส่องทางแม่ค้าทางนี้นะคะ ขายกันอยู่สองคนขายไม่ทันเลยค่ะ
เดี๋ยวแก้มาเอา
นี่นะคะที่ถาดแบบ ไม่มีของเลยค่ะกำลังรอของอยู่นะคะ
ใส่ไปแล้ว ที่เอาโครงเหรอ
โอ้นี่นะคะ คือแบบพอลงแล้วก็ไม่ทันลูกค้าเลยค่ะ
อันนี้ อันนี้ให้ใส่ให้เขา
ขายดีมาก
นั่งแป๊บนึงค่ะกำลังทอด เหลือแค่นั้นเหรอ น้องครบค่ะครบยังเนี่ยยังยังแม่ของพี่เอาโครงใช่ไหมเอาน่องใช่ โครงมันหมดแล้วพี่มันได้แค่นี้พี่จะเอาจะเอาไหมอันนี้ เขามันหมดแล้ว ยี่สิบสามสิบสี่สิบของพี่ได้ ยี่สิบ เท่าไหร่คะอันนี้ได้ยี่สิบห้า เพราะมันหมดแล้วพี่ มันพอมันก็หมดแล้วมันเหลือแค่นี้ ยี่สิบ
แม่ค้าขายห้าบาททุกชิ้นเลยเหรอคะ
สาม
โอ้โหห้าบาททุกชิ้นเลยนะคะ
แบ่งเป็นสองถุงก็ได้ลูกหกสิบ
ดูชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ
หกสิบ
ขายดีมาก
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยพอดี
ชิ้นละห้าบาททุกชิ้นนะคะ ก็จะมีโครงไก่มีน่องไก่
เหลืออีก เหลืออีก อันนี้พี่ใส่รวมหรือแยกนะ รวมเลยเนาะ ยี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบบาทจ้า
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหมดจ้า ร้านทอนจ้ะ สิบห้าบาทจ้า สิบห้า
วันนี้ฝ้ายมาค่อนข้างสายก็คือกระทะสุดท้ายของเขาแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะฝ้ายจะตามไปที่หนองเกตใหญ่ค่ะ
ใช่ค่ะโครงหมดแล้วพี่เหลือแค่นี้จ้ะ
ขายดีมากนะคะ ห้าบาททุกชิ้นเลยค่ะ หมดแล้ว
เอยี่สิบห้าสามสิบสี่สิบสี่สิบห้าจากของพี่ จ้า หมดแล้วค่ะ นี่สี่สิบห้า
ขายดีจริงๆค่ะ ยังไงคนพัทยานะคะ ถ้ามีโอกาสได้มาตลาดวัดสุทธาวาสนะคะ มีขายวันอังคารกับวัน
เสา
เสาร์ใช่ไหมคะ หมดปิดจ็อบนะคะ <laughs> ขายหมดเกลี้ยงทุกอย่างเลย ร้านอื่นเขายังไม่เก็บกันเลยนะคะ ลูกค้ายังเยอะอยู่เลย แม่เอามาวันนึงหลายกิโลไหมคะ
สองร้อยกว่าโล
โอ้สองร้อยกว่าโลไม่พอขาย
เออไม่พอ
สองร้อยกว่าโลไม่พอขายนะคะ
ทอดตั้งแต่ตีสามเสร็จเลย
โอ้โห แต่ร้านนี้อร่อยจริงๆค่ะ การันตีเพราะว่าป้าก็ซื้อทานบ่อยนะคะร้านนี้ โอ้ นี่ก็คือปิดจ็อบของวันนี้แล้วใช่ไหมคะแม่
จ้า
ปิดจ็อบแล้วนะคะ วันนี้คือ ไม่ทันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปอุดหนุนที่หนองเกตใหญ่ ต้องไปเช้าหน่อยเนาะหกโมงเจ็ดโมงอันนี้ มาช้าแล้ว อันนี้ปิดคือปิดจ็อบแล้วนะคะ ขายดีมากๆค่ะ ไก่ทอดห้าบาทนะคะ เข้ามาดูคลิปนี้ยังไงยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยองStoryนะคะ เพื่อนๆฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยองStoryด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ